สวัสดีจ้า พบกับยายราญเกษตรยุคใหม่อยู่ที่สวนพริกนานอกบ้านคือเก่า กับบรรยากาศแต่เช้าเลยจ้า มื้อนี้ ละเบิ่งน้ำหมอกดูจ้า น้ำหมอกตอนเช้าเนาะจ้า ก็หลายจ้า ละเบิ่งมองอิหยังบ่เห็นเลยจ้า นี่จ้า ที่เห็นเนาะจ้า น้ำหมอกก็คือปัญหาใหญ่เลยเด้อจ้า สำหรับการปลูกพริกหน้าฝนเนาะจ้า น้ำหมอกก่อให้เกิดปัญหาหยัง ก็คือเกิดเชื้อราเด้อจ้า เวลาที่มีหมอกหน้าฝน หรือว่าปลายฝนต้นหนาวละจ้า หมอกก็สิหลาย น้ำหมอกก็สิตกลงมาค้างอยู่ที่ใบพริก หรือว่ายอดพริกของเฮา มาเบิ่งจ้า ลักษณะนี้ เห็นบ่จ้า นี่ นี่ ช่วงที่พริกของเฮากำลังเป็นดอก แล้วก็เป็นผลเล็กกันละจ้า เป็นหน่วยน้อย นี่ เบิ่งดูจ้า นี่ หมอกหลายเลยทีเดียว ละเบิ่งดูจ้า ก็ทุกต้นเลยเนาะจ้า ก่อให้เกิดปัญหาเนาะจ้า เชื้อรา สิเฮ็ดให้เป็นเชื้อราได้ เชื้อรานี่สิมีลักษณะ ยอดเน่า หรือว่ายอดเปื่อย หรือว่าผลพริกของเฮาที่ยังบ่ทันได้ใหญ่ล่ะจ้า ก็สิเน่าสิเปื่อยเนาะจ้า ขวัญมันน่ะ สิเน่าสิเปื่อยลงไป ดอกก็สิร่วงเนาะจ้า เฮ็ดบ่ให้ดอกติดเนาะจ้า มิฉะนั้นเฮาต้องมีการป้องกัน ยาตัวนี้เนาะจ้า ก็คือ เอิ้นว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเด้อจ้า ทางสวนยายราญสิใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นประจำเนาะจ้า หลังจากที่ลงแปลงเลยเด้อจ้า บ่แม่นว่าเฮาสิมาใช้ช่วงระยะเวลาที่สั้นๆ หลังจากลงแปลงได้ 7 ถึง 10 มื้อ ทางสวนยายราญสิทำการฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาเลยเด้อจ้า ซ่อยบ่ให้ฮากพริกหรือว่าต้นพริกเป็นเชื้อรา เพราะว่าพริกหน้าฝนของเฮานี่เนาะจ้า มีความชื้นหลาย เฮาต้องป้องกันล่วงหน้า ถ้าเกิดแล้วป้องกันสิยากจ้า สิหายยาก สิเฮ็ดให้พริกของเฮาเสียหายจ้า สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่เป็นเชื้อราที่ดี มาทำลายเชื้อราตัวที่บ่ดี ที่มาทำลายพริกของเฮาล่ะจ้า นี่ เฮาฉีดพ่นเลยเด้อจ้า 3-4 มื้อฉีดพ่นเทื่อหนึ่งเนาะจ้า เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่เฮาสิฉีดรวมกับยาตัวอื่นบ่ได้ เฮาต้องแยก เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่ต้องฉีดเฉพาะยาเชื้อราไตรโคเดอร์มาตัวเดียวเลยเนาะจ้า เพราะว่าถ้ารวมกับยาตัวอื่นเนาะจ้า สิให้ไปทำลายเชื้อราไตรโคเดอร์มาของเฮานี่เฮ็ดให้บ่มีประสิทธิภาพเด้อจ้า เฮาต้องแยกเฉพาะเขา ฉีดเฉพาะตัวเดียว บ่ให้รวมกับยาตัวอื่นเนาะจ้า เป็นเชื้อราตัวที่ดี กำจัดเชื้อราตัวที่บ่ดีโดยเฉพาะเลย ทางสวนยายราญใช้แล้วได้ผลจ้ะ ได้ผลดีนำ นี่ละจ้า วิธีการป้องกันบ่ให้เกิดเชื้อราเนาะจ้า จากพริกของเฮา หรือว่าเพิ่นเอิ้นง่ายๆ ว่าเชื้อราหนวดแมวล่ะจ้ะ สิเป็นยอดเปื่อย ยอดเน่า ผลเล็กเปื่อยเน่าเนาะจ้า มีดอก นี่จ้ะ เฮ็ดให้พริกของเฮาเสียหาย เฮาต้องรู้ทันเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายราญก็มาบอกเคล็ดลับดีๆ ในการป้องกันเชื้อรา ช่วงปลายฝนต้นหนาวหมอกหลายนี่ละจ้า คลิปนี้ยายราญก็ขอสวัสดีจ้า